สวัสดีครับ วันนี้ช่องสมมุติว่าจะลองตั้งสมมติฐาน ชวนกันคิดเรื่อง สมมุติว่า หากผีไม่มีอยู่จริง จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง คุณกลัวผีไหม คุณเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า ถ้าผีไม่มีจริงเลย โลกที่เราอยู่จะเปลี่ยนไปยังไง ผมอยากชวนทุกคนมาคิดเล่นๆ แต่จริงจังว่า ถ้าผีไม่มีจริงเลย แม้แต่นิดเดียว โลกที่เราอยู่จะเปลี่ยนไปยังไง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง หากมีการทดลองและตรวจสอบแล้ว สามารถยืนยันได้ว่า ผีไม่มีอยู่จริง เรื่องผีเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมมนุษย์มาอย่างยาวนาน มันคือทั้งความกลัว ความศรัทธา และบางครั้งก็เป็นเครื่องมือควบคุมพฤติกรรม แต่ถ้าวันนี้เราพิสูจน์ได้ชัดเจนว่า ผีไม่เคยมีจริงเลย แล้วโลกใบนี้จะเป็นเช่นไร สิ่งแรกที่จะสั่นคลอนทันทีคือ ความเชื่อทางศาสนา เพราะในแทบทุกศาสนาล้วนมีเรื่องของวิญญาณ ผี บรรพบุรุษ หรือโลกหลังความตาย และถ้าไม่มีผี นั่นหมายความว่าความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับโลกหลังความตายจะหายไป จะเหลือเพียงแนวคิดเชิงปรัชญาและศีลธรรม ไม่ใช่ความจริงทางอภิปรัชญาอีกต่อไป ความรู้ต่างๆ ที่ส่งทอดมาจากโบราณ รวมทั้งในพระคัมภีร์ หรือพระไตรปิฎกที่ถูกหยิบยกมาสอนนั้น ศาสนาต่างๆ อาจถูกบังคับให้ตีความใหม่ เน้นการใช้คำสอนเพื่อพัฒนาจิตใจและศีลธรรม มากกว่าการเล่าถึงโลกวิญญาณ คนจะหันมาโฟกัสกับการใช้ชีวิตตรงหน้า ไม่สนใจเรื่องดี เลว บุญบาป เพราะเมื่อความตายมาถึงก็คือการดับสนิท ไม่ใช่การเดินทางของดวงวิญญาณ เพื่อไปสู่ภพภูมิใหม่ ไม่มีโลกหลังความตาย ไม่มีวินพระผู้เป็นเจ้าที่รอเหล่าวิญญาณอยู่บนสวรรค์ ไม่มีการฟื้นคืนชีพในวันพิพากษา ทุกอย่างคนเปลี่ยนไปเยอะแน่ ๆ ลองจินตนาการ งานศพที่ไม่มีการส่งวิญญาณอีกต่อไป พิธีกรรมจะเปลี่ยนจากการทำเพื่อช่วยผู้ตายไปสู่ภพภูมิต่อไป แต่ไปเป็นเพียงการแสดงความรัก ความทรงจำ และการอยู่ร่วมกันของครอบครัว ประเพณีเซ่นไหว้ผีอาจกลายเป็นแค่การเคารพบรรพบุรุษเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่ความเชื่อว่าดวงวิญญาณนั้นยังวนเวียนอยู่ ถ้าไม่มีผี ความเชื่อเหล่านี้ถูกลดทอน เหลือเพียงพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่ความจริงทางศาสนา ศาสนาจะถูกกดดันให้หันมาอธิบายด้วยปรัชญาและศีลธรรมมากกว่าความเชื่อเหนือธรรมชาติ คนอาจมองความตายแบบว่างเปล่ามากขึ้น ตลอดมา ประวัติศาสตร์ ผีไม่ได้มีไว้เพื่อกลัวอย่างเดียว แต่ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือควบคุมสังคม ห้ามทำผิดเดี๋ยวผีหลอก ห้ามลบหลู่เดี๋ยวเจอดี แต่ถ้าผีไม่มีจริง เครื่องมือแบบนี้จะใช้ไม่ได้อีกต่อไป สังคมจะต้องหันไปพึ่งพากฎหมาย เหตุผล และหลักจริยธรรม เพื่อควบคุมพฤติกรรมมนุษย์แทน แม้แต่วงการบันเทิง หนังผี นิยายสยองขวัญ รายการล่าท้าผี จะสูญเสียแกนกลางที่ทำให้ผู้คนกลัว เพราะเมื่อผีไม่มีจริง ความกลัวก็ต้องสร้างขึ้นด้วยสิ่งใหม่ เช่น วิทยาศาสตร์ จิตวิทยา โลกคู่ขนาน ธุรกิจความเชื่อ หมอดู เครื่องราง ของขลัง รายการล่าท้าผี หนังผี อาจพังทลายลงทันที เพราะฐานของมันคือการขายความกลัวและความเชื่อในสิ่งลี้ลับต่างๆ และหากผีไม่มีจริง โลกจะเปลี่ยนจากโลกที่เต็มไปด้วยความลี้ลับ ไปสู่โลกที่อิงเหตุผลและวิทยาศาสตร์มากกว่าเดิม แต่คำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ มนุษย์เราจะอยู่ได้โดยไม่มีเรื่องราวลี้ลับจริง ๆ หรือเปล่า เพราะตลอดมา เรื่องผีอาจไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่จริง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องการเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ สำหรับจิตวิทยา ผีอาจเป็นแค่ภาพสะท้อนของความกลัวตาย เรากลัวว่างเปล่า จึงสร้างภาพของวิญญาณเพื่อปลอบใจตัวเองว่า เรายังอยู่ ถ้าไม่มีผี มนุษย์บางคนจะได้อิสระจากความกลัวเหล่านี้ กล้าเผชิญความจริงตรงๆ แต่สำหรับบางคน การไม่มีผีอาจยิ่งทำให้ชีวิตไร้ความหมายมากขึ้น เพราะความตายหมายถึงการดับสูญจริงๆ คำถามคือ มนุษย์เราพร้อมจะอยู่ในสังคมที่ใช้เหตุผลล้วนๆ โดยไม่มีเรื่องราวลี้ลับมาเป็นกำแพงศีลธรรมหรือยัง สรุปเลย ผีอาจไม่มีจริง แต่ความคิดนั่นแหละ คือสิ่งที่หลอกเราได้เสมอ
ความลี้ลับอาจไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันก็รบกวนคุณอยู่ในใจคุณเสมอ คำตอบสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ผี แต่อยู่ที่เรากล้าที่จะตั้งคำถามหรือเปล่า ความกลัว ความเชื่อ และความจริง เลือกเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะเชื่อ และสุดท้ายนี้ ผีอาจไม่มีอยู่จริง แต่ความลี้ลับของจิตใจมนุษย์ คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีวันหายไป หากคุณมีคำตอบแล้วว่า หากผีไม่มีจริงจะเป็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันได้ และอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง สมมุติว่าเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ